ครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มใหม่แล้วนะครับ ชื่อพารักษ์ฟาร์มนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ โดยตัวคนพากย์นี้อยู่จังหวัดอุดรนะครับ ย้ายมาเป็นสัตว์บาลที่ราชบุรี วันนี้เราก็มาดูการเตรียมเล้าของเรานะครับ ว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างครับ ซึ่งเป็นเล้าเก่าเขานะครับ แล้วเราเอามารีโนเวทใหม่หรือว่ามาปรับปรุงใหม่ครับ เพิ่งมาเช่าใหม่เลย ครับ มาถึงตอนนี้ก็จะเป็นการล้างแผ่นน้ำนะครับ แล้วก็มีการรื้อบ่อ ขั้นตอนการรื้อบ่อก็ไม่ได้ถ่ายลงนะครับ เพราะว่าตอนนั้นไม่มีเวลา ฝนก็เหมือนประมาณจะตกด้วยนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการตักขี้นะครับ ตักขี้เก่าออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตักขี้เสร็จก็จะมีการพ่นยาฆ่าเชื้อหว่านปูนขาวทั้งหมดนะครับ ก็จะพักเล้าตากเล้าอะไรก็ประมาณเกือบเดือนอยู่นะครับ คนนี้ก็จะชื่อตาเตคนชิชินะครับ <laughs> ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนผ้าใบแล้วก็ตัดซ่อมผ้าใบประมาณนี้นะครับ ครับ มาถึงขบวนการนี้ก็จะเป็นขบวนการล้างเล้านะครับ ก็คือทางเล้าเก่าเขาเคยล้างไว้แล้วครับ แค่เรามาล้างซ้ำรอยเดิมเขาให้มันสะอาดขึ้นกว่าเดิมนะครับ คนล้างก็คือนายจอไข่นะครับ ก็คือก่อนหน้านี้มีการราดโซดาไฟด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายทำ จะใช้เครื่องที่เป็นเครื่องน้ำมันล้างเล้านะครับ เพราะว่าเครื่องไฟฟ้ายังไม่มาครับ ต้องใช้เครื่องแบบนี้ไปก่อนนะครับ แต่ก็ล้างสะอาดดีนะครับ แต่เปลืองน้ำมันนิดหน่อย แล้วก็อีกอย่างฟาร์มนี้ก็สามารถเลี้ยงลูกได้นะครับ พนักงานทุกคนที่นี่ก็จะมีลูกหนึ่งคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องของขวัญนะครับ คนโปรดของหมอ ปึ๊บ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  ครับ ต่อไปก็จะเป็นขบวนการสุดท้ายแล้วคือพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ สำหรับฟาร์มใหม่นะครับ ก็จะไม่ได้ใช้ระบบออโต้ฟีดนะครับ ก็คือจะมีทั้งไซโลให้นะครับ แล้วก็มีรถอาหารนะครับ เป็นอาหารเม็ด คือตักให้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับ